คนนี้แหละ
อ่ะพี่คะช่วยมัดเชือกรองเท้าให้หนูหน่อยได้ไหมคะ
อ๋อ ได้ครับ เสร็จแล้วครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
ไม่เป็นไรครับ
ค่ะ โอ้ย ได้แล้วพี่
เฮ้ย โทรศัพท์รุ่นใหม่ด้วย น่าจะขายได้หลายตังค์เลย ดีมาก ทำต่อไปนะเว้ย เฮ้ย แต่ว่าครั้งเนี้ยแกต้องเปลี่ยนวิธี ไม่งั้นคนจะจำเราได้
วิธีไหนพี่
แกล้งเป็นคนตาบอดไง
มันจะดีเหรอพี่
ดีสิ ถอดเสื้อออกด้วย และแกต้องใส่แว่นด้วยนะ เดี๋ยวคนจำแกได้
โอเคโอเคพี่
ไป พร้อมไปหลอกพวกคนโง่กันยัง
พร้อมพี่ไป
ไป
ทำบุญทำทานหน่อยค่ะ ทำบุญทำทานหน่อยนะคะ พี่ทำบุญทำทานหน่อยค่ะ
ตาบอดจริงหรือเปล่าเนี่ย เอ๊ะบอดจริงๆด้วย
หนูยังไม่ได้กินข้าวเลยค่ะทำทานหน่อยนะคะ โห ทำไมคนนี้เงินเยอะจังเลยวะเนี่ย
น้องคะ อันนี้พี่ให้เงินกินข้าวนะคะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
เออแล้วบ้านน้องอยู่ที่ไหนเหรอคะ
หนูไม่มีบ้านค่ะพี่พอดีว่าหนูค่ำไหนก็นอนที่นั่นค่ะ
อืมถ้ามีอะไรอ่ะไปหาพี่ได้ตลอดเลยนะ พี่ทำงานอยู่ข้างหน้านี่เอง
ขอบคุณมากเลยนะคะ
งั้นพี่ไปทำงานก่อนนะ
ค่ะขอบคุณมากเลยนะคะ ตัง ตังฉัน
น้องคะไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวพี่เก็บให้ค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ
นี่ค่ะ ตังน้อง
ขอบคุณค่ะ
งั้นเดี๋ยวพี่ขอตัวก่อนนะคะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ ทำบุญทำทานหน่อยค่ะ
โห เงินเยอะมากเลยอะ โอ้ยรวยแล้วเรา ไปหาเนินดีกว่า หืม
โอ๊ย พี่ รอบนี้เราได้เงินมาเยอะเลยพี่
ไหนไหนขอดูก่อนนะ หุยโคตรเยอะเลยอ่ะ เฮ้ย นี่มันเงินปลอมนี่
เฮ้ย มันจะเป็นไปได้ไงพี่ เฮ้ย
นี่แกโง่หรือเปล่าเนี่ยเงินปลอมก็ดูไม่ออก
โอ๊ย ขอโทษทีพี่ไม่ได้เปิดมาดูอ่ะ
เสียเวลาจริงๆเลย
เสียใจอะไรกันอยู่เหรอ
นี่คุณมาได้ยังไงอ่ะ
ใครวะ
ก็ เจ้าของโทรศัพท์ไง
เติร์ดแกหาอะไรอยู่อะ
อ๋อ ฉันหาโทรศัพท์ฉันอยู่ ตอนที่ฉันออกจากบ้าน ฉันยังเล่นอยู่เลย ไม่รู้หายไปไหน
แกลองคิดดูดีๆซิว่าตอนแกออกจากบ้านอะแกได้ไปแวะที่ไหนบ้าง
อ๋อ ก็ตอนที่ฉันไปช่วยคนพิการคนนั้นไง อย่าบอกนะ ว่าเขาจะเป็นคนเอาไป
สมัยนี้ไว้ใจใครไม่ได้หรอกแก ฉันว่านะต้องไอ้คนพิการคนนั้นเอาไปแน่ๆเลย เออ แกมี Apple ไอ ดีไหมเดี๋ยวฉันค้นหาให้
มี
นี่ไงแก อยู่นี่ไง
โทรศัพท์ฉันอยู่ไหน
โทรศัพท์อะไรฉันไม่รู้เรื่อง
เงินที่พวกแกได้ไปอ่ะเป็นเงินปลอมและทั้งหมดก็เป็นแผนของฉันเองพวกแกคงงงสินะว่าฉันมาที่นี่ได้ไงอย่าลืมสิ ว่าโทรศัพท์ฉันมันมี ไอ ดี ฉันสามารถตามหาได้ว่าโทรศัพท์ฉันอยู่ไหน ฉันไม่คิดเลยนะ ว่าแกจะทำตัวแบบนี้ ทำตัวเป็นคนพิการและไปหลอกคนอื่นเพื่อขโมยเงินของคนอื่นฉันจะเอาเรื่องพวกแกให้ถึงที่สุดคุณตำรวจครับ จับพวกมันไปเลยครับ
พวกเราขอโทษนะคะ พวกเราไม่ได้ตั้งใจจริงๆ
ขอโทษนะครับอย่าเอาเรื่องพวกผมเลยพวกผมผิดไปแล้วแล้วพวกผมจะหางานที่สุจริตทำครับเออ นี่โทรศัพท์คุณครับ อย่าเอาเรื่องพวกผมเลยนะครับพวกผมผิดไปแล้วจริงๆ
รู้ตัวว่าผิดก็ดี แต่ในเมื่อพวกคุณตัดสินใจทำแล้ว ก็ต้องยอมรับผลที่จะตามมา ถือว่าครั้งนี้เป็นบทเรียนราคาแพง จับตัวไปเลยครับ
ไม่นะคะ อย่านะคะ
พวงมาลัยครับพวงมาลัยครับ พวงละยี่สิบครับ วันนี้ก็ขายเกือบหมดแล้วนี่ ลองโทรหากิฟดูว่าเขาทำอะไรอยู่ ทำไมไม่รับสายเนี่ย ขายต่อดีกว่า พวงมาลัยครับวันนี้วันพระพวงละยี่สิบครับขายถูกๆครับ พวงมาลัยไหมครับ
เสียงเหมือนสามีฉันเลยอะ
วันนี้วันพระ
หรือว่าจะเป็นเขา
ขายถูกๆครับพวงละยี่สิบบาทครับ พวงมาลัยครับพวงมาลัยครับ พวงมาลัยครับ
สามีฉันจริงด้วยอะ
พวงมาลัยไหมครับ
คุณ อย่าบอกสามีฉันนะ
วันนี้วันพระ ขายถูกๆครับพวงละยี่สิบบาทครับ
ได้ได้
พวงมาลัยครับ ขายถูกๆเลยครับพวงมาลัยครับ สวัสดีครับพี่พวงมาลัยไหมครับใส่ไว้ในรถก็ได้นะครับ
ไม่เอา ฉันไม่ชอบไปขายที่อื่นไปสกปรก
พี่ผู้หญิงสนใจไหมครับเดี๋ยวผมลดให้
เฮ้ย ก็บอกไม่เอาไงไปขายที่อื่นแล้วก็อยู่ให้ห่างรถฉันด้วย ไป
ครับ ขอโทษครับ
ไปแล้วคุณ
ขอบคุณนะคะ
ดูสิวันนี้ขายได้เท่าไหร่ โห ถ้าขายดีแบบนี้ทุกวันก็ดีสิ กิฟ มาพอดีเลยกิฟรู้ไหมวันนี้พี่ขายหมดเลยนะ และตอนนี้เราก็มีเงินที่จะไปตัดชุดรับปริญญาของกิฟแล้ว
โหพี่ พี่เล่นตลกอะไรของพี่เนี่ย เงินแค่เนี้ย ก็คงซื้อได้แค่ของในตลาดแหละ ฉันไม่ใส่ชุดที่ซื้อในตลาดหรอกนะ ฉันเรียนจบกฎหมาย ฉันต้องใส่ชุดที่ดีๆหน่อย อ๋อแล้วอีกอย่างอ่ะ ฉันทำงานแค่หนึ่งวันนะ ได้เงินมากกว่าพี่ทั้งเดือนอีก
กิฟพูดแบบนี้หมายความว่าไงแต่งานที่พี่ทำมันก็เป็นงานที่สุจริตนะเงินที่เราใช้จ่ายอยู่ทุกวันมันก็เป็นเงินที่พี่ขายพวงมาลัยมา
พอ ฉันไม่อยากฟังอะไรทั้งนั้น อ๋อ แล้วอีกอย่าง คืนเนี้ย พี่นอนตรงนี้นะ ฉันไม่อยากให้พี่เข้าใกล้ฉัน
กิฟ กิฟ เป็นอะไรของเขา
เนิ่น มึงรู้ปะ เมื่อวันก่อนอ่ะกูไปเจอผู้หญิงคนหนึ่ง โคตรน่ารักเลย
จริงเหรอพี่ พี่จีบสาวเก่งนี่ว่างๆสอนผมหน่อยสิ
เอางี้นะเว้ยเนิ่น ถ้าเองมีเงินอ่ะ ผู้หญิงที่ไหนเขาก็มองเองทั้งนั้นแหละ
โอเคพี่
เฮ้ย นั่นมันแฟนของผู้หญิงคนนั้นนี่หว่า
พี่ครับพวงมาลัยไหมครับ
เท่าไหร่อ่ะ
ยี่สิบบาทครับ
งั้นเอาพวงหนึ่ง แล้วก็ฝากเอาไปให้แม่งด้วยนะ
อะไรของเขา
โห บริษัทพี่เนี่ยสวยจังเลยนะคะ พี่เนี่ยเก่งมากเลยนะคะ ไม่เหมือนแฟนหนูอ่ะ ขายพวงมาลัยอยู่ข้างทาง
อ๋อไอ้นั่นน่ะเหรอเมื่อวานพี่ก็เพิ่งเจอมาพี่ว่า หนูไปเลิกกับมันแล้วมาอยู่กับพี่ดีกว่า เดี๋ยวพี่อ่ะ จะดูแลหนูเอง
จริงเหรอคะ งั้นหนูจะไปเลิกกับมันเลยค่ะ อืม หนูก็ไม่อยากอยู่กับผู้ชายจนๆแบบมันหรอกค่ะ
สวัสดีครับบอส
ค่ะ คนนี้ใครเหรอคะ
เออคนนี้คือแฟนผมเองครับผมอยากพามาให้บอสรู้จักแล้วก็พามาให้หุ้นส่วนบริษัทของเรารู้จักด้วยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อกิฟนะคะ
สวัสดีค่ะคุณเติร์ด คุณโจ้ นี่คือหุ้นส่วนบริษัทใหม่ของเรา เขาคือคนที่ขายพวงมาลัยที่ส่งออกต่างประเทศ ผลงานของเขานี่ได้รับผลตอบรับดีมากเลยนะคะ คุณเติร์ดคะ คนนี้ชื่อโจ้ค่ะ เป็นผู้จัดการของบริษัทเราค่ะ
สวัสดีครับ
และคนนี้ก็เป็นแฟนสาวเขาค่ะ ชื่ออะไรนะคะ
กิฟค่ะ
ยินดีที่ร่วมงานนะครับ ถ้าผมไม่มาวันนี้ ผมก็จะไม่รู้ความจริง แต่ว่า ผมขออะไรบางอย่างได้ไหมครับ
ได้ค่ะ ไม่มีปัญหาค่ะ
คือ ผมขอไล่เขาออกครับ
ฮะ
เพราะว่า เขาเป็นแฟนใหม่ของแฟนผม ผมทำงานด้วยกันไม่ได้ คือ ผู้หญิงคนนี้เขาเป็นแฟนผมเอง พวกเรายังไม่ได้เลิกกัน และเขาก็มาเล่นชู้กับผู้จัดการของคุณ ตลอดเวลาที่ผ่านมา ที่ผมทำธุรกิจนี้ที่ผมไม่บอกเขา เพราะว่าผมอยากเซอร์ไพรส์เขาตอนที่เขาเรียนจบ แต่เขากลับมาดูถูกผมและทำแบบนี้กับผม
คุณโจ้คะ ฉันขอไล่คุณออกค่ะ ตั้งแต่พรุ่งนี้คุณไม่ต้องมาทำงานที่บริษัทฉันอีกนะคะ มันอาจจะทำให้เสียภาพพจน์ของบริษัทได้ค่ะ
บอสครับ อย่าไล่ผมออกเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเลิกผู้หญิงคนนี้ตรงนี้เลยครับ
คุณทำแบบนี้กับฉันได้ยังไง
หยุดนะ อย่ามาทะเลาะกันในบริษัทของฉัน ฉันพูดคำไหนคำนั้น ออกไป
แต่บอสครับ
ออกไป ไป
เดี๋ยวก่อน ผมขอฝากพวงมาลัยนี้ ไปให้แม่คุณด้วยนะครับ และคุณเก็บข้าวของออกไปจากบ้านผมซะ เพราะว่าที่ตรงนั้น ผมจะทำเป็นที่รับเลี้ยงหมาจรจัด ออกไปเลยละ
เครื่องดื่มที่สั่งได้แล้วครับ
ขอบคุณนะคะ
ของลูกค้าทั้งหมดหนึ่งร้อยบาทครับ
อ๋อ ของผมเป็นแก้วที่ซื้อหนึ่งฟรีหนึ่งใช่ไหมครับ ผมไม่ต้องจ่ายครับเดี๋ยวคุณเก็บกับเขาเลยครับ
ครับ
เดี๋ยวฉันจ่ายเองค่ะ นี่ค่ะ
ขอบคุณครับ
เอ้า ทำไมมาช้าจัง
พี่ เราเลิกกันเถอะ
เป็นไรเหรอ ฉันไม่เข้าใจเลยจริงๆฉันรักเขามากขนาดนั้นทำไมเขายังต้องเลิกกับฉันอีก
ฉันทนไม่ไหวแล้วจริงๆ
โอเคฉันยอมรับว่าบางทีฉันอาจจะเรียกเรื่องตังค์มากเกินไปแต่นี่มันก็เป็นเพราะว่าฉันไม่อยากใช้ตังค์ฟุ่มเฟือยนี่ฉันผิดตรงไหนหรอ แป๊ะ เดี๋ยวช่วยจ่ายค่าเกมให้พี่หน่อยสิพอดีพี่ปวดท้องเดี๋ยวพี่มานะ
เอ้า อะไรวะ ไหนบอกว่าจะจ่ายเอง อะไรของเขาวะเนี่ย น้องคะเก็บตังค์เลยค่ะ
แป๊ะ ไปดูเข็มขัดเส้นนี้สิโคตรสวยเลยพี่อยากได้ ตอนนี้ก็ลดราคาด้วยแค่แสนเดียวเอง
แสนหนึ่งเลยเหรอ
ใช่ ก็ใกล้ถึงวาเลนไทน์แล้วด้วยถือว่าเป็นของขวัญวาเลนไทน์ของพี่นะ นะซื้อให้พี่นะ
อืมอืมอืมเดี๋ยวซื้อให้
พี่ก็มีของขวัญให้แป๊ะด้วยรอรับเซอร์ไพรส์ใหญ่ได้เลย
อืมอืม
ขอบคุณมากนะ งั้นเดี๋ยวพี่ไปก่อนนะ ไม่สบายอยู่เหรอ เข้าทางพอดี ดูแลเขาหน่อยเขาจะได้ซื้อของขวัญให้เรา แป๊ะ แป๊ะ พี่เอายามาให้ คอยนะ เอา
ขอบคุณนะคะพี่เติร์ด
ไม่เป็นไรหรอกมันเป็นหน้าที่ของพี่อยู่แล้ว หายไวๆนะ
ที่รัก Happy Valentine's Day นะคะ
โห นี่แป๊ะซื้อให้พี่จริงๆเหรอ พี่ไม่คิดเลยว่าแป๊ะจะซื้อให้พี่ เออ พี่ก็เตรียมให้แป๊ะเหมือนกัน
จริงเหรอ
นี่ไง
นี่เหรอที่พี่บอกว่าเซอร์ไพรส์ใหญ่ ฉันให้ของพี่แพงซะขนาดนี้แต่พี่กลับให้ฉันเสื้อยืดเนี่ยนะ
พี่อุตส่าห์ตั้งใจเลือกให้แป๊ะเลยนะก่อนหน้านี้แป๊ะก็บอกไม่ใช่เหรอว่าอยากได้เสื้อตัวนี้เราอยู่ด้วยกันมาสามปีพี่อุตส่าห์ซื้อให้ก็ดีแค่ไหนแล้ว
งั้นก็เอาไปเลยนะฉันไม่เอาแล้ว
ผิดอะไร ไม่เอาใส่เองก็ได้เว้ย ถ้าเธอจะคิดมากเรื่องเงินร้อยหนึ่งขนาดนั้น เรามาคิดกันใหม่ก็ได้
คิดใหม่งั้นเหรอ เงินที่หนูเสียไปกับพี่มันก็ไม่ใช่น้อยๆเลยนะ
ที่แป๊ะใช้เงินของพี่พี่ก็จดไว้เหมือนกัน ทั้งหมดก็ หนึ่งหมื่นสี่สิบห้าสตางค์
สี่สิบห้าสตางค์คืออะไร
เอ้า แป๊ะจำไม่ได้หรอ ก็ครั้งที่แล้วที่แป๊ะกลับบ้านพี่แม่พี่ทำขนมจีบให้กินพี่คิดลูกละสิบบาทสี่สิบห้าสตางค์มันก็ต้องมีทั้งค่าแป้งค่าหมูค่าเนื้อ มันก็ถูกแล้วนี่
หนูนี่โชคร้ายจริงๆเลยนะที่มาเจอคนอย่างพี่ หนูว่านะคนอย่างพี่อ่ะสมควรที่จะอยู่คนเดียวอย่าไปทำร้ายคนอื่นอีกเลยนะพี่
เอ้า แป๊ะพูดแบบนี้หมายความว่าไง
หนูให้พี่สองหมื่นเลยถือว่าเวรกรรมของเราจบลงสักทีนะและต่อไปก็ไม่ต้องมาติดต่อหาหนูอีกเอาไป
ไม่หาก็ไม่หา ยังดีเลย ได้ตังค์มาตั้งสองหมื่น หาใหม่ก็ได้แฟนอะหน้าตาลอยอย่างนี้